รถม้าเคลื่อนแล้วครับ ฮะ
ไออูกับพี่อกสุดตีนสุดอ่ะ นั่งเหมือนราชาเหมือนพวกเป็นขี้ข้านั่งรองล่าง
ตอนนี้หลังจากกินข้าวเสร็จ เราจะกลับวังครับ อันนี้คือพวก นางทาสกำนัน
พวกนางข้าทั้งหลาย
พวกมึงอะขี้ข้านั่งเฝ้าปืนมาพวกมึงตายก่อน
เอาละ
เราเป็นเจ้าหญิงนั่งตรงเนี้ยตรงกลาง
อันนี้เราจะเข้านั่งพระราชวังบักกิงแฮมครับ
เฮ้ยพนักงานส่งหนูกินน่ารักอ่ะ
เฮ้ย มันแหกไฟแดง
อันนี้ม้าเดินหรือม้าวิ่ง มันจะเหนื่อยไหมอ่ะ
อันนี้ ไม่ใช่ว่าที่ลำปางจะมีนั่งรถมาที่เดียวนะครับ Melbourn เราก็มีรถม้านั่งเหมือนกันครับ
ทั่วโลกมีแค่สองที่ที่ลำปางกับเมลเบิร์น
อันนี้รถรางข้างๆเราครับ
ว่าที่นั่นก็มีที่ทะเลทรายพอร์ตสตีเว่น อันนั้นมันม้าไม่ใช่รถม้าเข้าใจคำว่ารถม้าไหม แต่เดี๋ยวม้า
ขาวมากครับวิว
พี่ดอต้องตีสนิทกับน้องเขาไว้นะ เออว่าจะได้อำนวยความสะดวกให้เรา
บอกว่ามีเรือแคนูด้วย
ไหน
นี่ไง
แค่จำเนี่ยนะ
เขาถ่ายเนี่ยคนเขาถ่ายเรือแคนู
โลก
เป็นชุดเลย
ถีบลงน้ำ เออผ่าน
ก็เป็นการ ขี่รถม้าชมรอบเมืองครับ พระนคร Melbourn
พูดทีนอกนคร
นี่ครับคนนั่ง ช่างกล้อง คนนั่งข้างช่างกล้อง
แล้วก็บริวาร
แล้วก็เหล่าบริวารข้าทาสบริพารครับ รถราง ดับเครื่อง
<laughs> นานๆนะมาปลด